ขอสวัสดีครับ ผมอยู่ที่ อ่าถ้าอะไรวะ โรงพยาบาลกรุงเทพครับ ก็อยู่ที่ food court Bangkok Hospital Food Court
เงินทอนค่ะ
ขอบคุณครับ ร้อยหนึ่งครับ ร้านไหนอร่อยสุดพี่บอกได้ไหม
ชอบแบบไหนนะคะ ร้านคั่วไก่ก็อร่อยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ใช่ค่ะ
โอเค ไป มีไหน มีอยู่ร้อยร้อยเดียว
ฮาวาเนี่ย
อ่าฮาวาฮาวา อันนี้เป็นน่าจะเป็นฮาลาลฟู้ด
ร้านพม่าก็ได้
ไหน ร้านอะไร นี่ข้าวหมกไก่ หมดแล้วหมดแล้ว This is a halal food นี่แหละ วังแดง โจ๊ก นี่นี่ร้านพม่าชเวเมียนมา นี่แหละก๋วยเตี๋ยวหมูกัวครับเฮ้ยเขาแนะนำนี่ว่ะเอ้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ว่ะ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ นี่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ข้าวหน้าไก่ค่ะ ข้าวหน้าไก่ห้าแยกค่ะ
ข้าวหน้าไก่น่ากิน
ค่ะ อร่อยนะคะ เจ้าเก่าค่ะ
ไส้งอน
บะหมี่ข้าวไก่ก็มีนะคะ
นี่อะไร ขนมจีน กินอันนี้แล้วกันก๋วยเตี๋ยวไก่ของ คุณแม่นี่ เอา ให้หน่อยครับ เอา
เอาข้าวหน้าไก่
อันนี้ อันนี้คืออันใส่
เพิ่มได้ค่ะ
นี่นี่
อ่าเพิ่มไข่ดาวกงเชียงนะคะ ข้าวหน้าไก่นะคะ
อ่า
ข้าวหน้าไก่จานหนึ่งเพิ่มไข่ดาวไข่เจียว ไข่เจียว
ไข่เจียวครับ
ไข่เจียวกงเชียง
อันนี้เปิดร้านดั้งเดิมนี้อยู่ตรงไหนครับคุณแม่
ห้าแยกพระพันชัยค่ะ
ห้าแยกพระพาชัย
ติดกับปราสาททองค่ะ
อ๋อ นี่ไง
ค่ะค่ะค่ะ
อันอันนี้ผมสั่งแบบดั้งเดิมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแบบนี้เลยเนาะโอเคเยี่ยม
ที่เขา
กี่ปีมาแล้ว
อ๋อเกือบร้อยปีแล้วค่ะ
โอ้โหกี่อายุคนแล้วนี่เนาะ
ตั้งแต่คุณปู่
คุณปู่ตอนนี้อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ลูกลูกว่าหลานละ
ต่อไปจะจะเป็นเหลนนะ ครับไข่เจียวแล้วก็กุนเชียงครับ
ค่ะ
โอ้ดีเนาะมาเรียกแขกเองเลย <laughs>
ข้าวหน้าไก่ค่ะ
อืมอันนี้เท่าไหร่ครับจานนี้
เก้าสิบบาทค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เหลือสิบบาทใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเอาเพิ่มกุนเชียงอีกให้เป็นร้อยหนึ่งเลย ไม่ต้องใส่ซอสแล้วมั้งอร่อยเลยใช่ไหม
ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่จิ๊กโฉ่วฝาแดงนะ
อ๋อชิคโจฝาแดง
พริกไทยค่ะ
นี่อันนี้
ป่น
พริกป่น ใส่พริกหน่อย นิดนึง สีสัน จานนี้เก้าสิบบาทครับ สามดอลลาร์ฮะมีบ่ล่ะ สั่งตัว เอาไหมมีกินเหรอ
เอาเผ็ดน้อยนะไม่เผ็ด
เอาตำอะไรมึงอะเอาตำปลาร้าที่หนึ่งครับ มาแล้วครับกับข้าวที่โรงพยาบาลกรุงเทพครับ Food Court at Bangkok Hospital Bangkok Thailand ข้าวหน้าไก่ครับ ต้องกินกับส้มตำส้มตำอร่อยว่ะครับกินดูมีคนมองด้วยเว้ย นี่ครับเป็น chicken with rice old school. This is a chicken steamed chicken with a, a creamy sauce with a green chili and omelette here, Chinese sausage here.
มันออกรสจืด ต้องกินกับส้มตำ Very good combination eat with uh, ส้มตำ กูแลกเงินมาร้อยหนึ่ง ก็เดียวหมดเลย นี่ร้อยหนึ่ง
ปิดร้านเลยกลับบ้านครับ
อืมไปร้านเลย มันจะอร่อยนะ
รวย รวยเลย
สมหุงมาอีกจะพกป่ะ
เอาปะ เอาปะ
เขาตำอะไร
ตำมั่ว
มีตำไทย ตำปลาร้าตำปูตำไทยปู ตำปูปลาตำไดโนเสาร์ ตำ หอยดอง อ๋อมันก็ไม่กินเลยกูก็กินอยู่คนเดียวส้มตำ บ่แซ่บ
เพชร
มันเผ็ด
มันรู้พอกินมาแซ่บ
หืม
มันรู้มันกินมาแซ่บ
สามสิบห้าบาทเอง
บรรยากาศไม่ได้
บรรยากาศแบบโรงพยาบาลไง
เดี๋ยวขึ้นไปกินที่จอดรถ
แบบนั้นเหรอ อื้อหือ เต็มตาเลย
แซ่บอะไรแต่
อืม อร่อยขึ้นตาเลย
เอารูดบัตร
กินอะไรอ่ะ อร่อยดีเลย มึงเอาอะไร น้ำมึงเอาเก็บไปกินที่บ้าน ดูครับสองสองคนรวมกันมีเงินอยู่ประมาณสามร้อยนี่แหละ โคตรโหดเลยหลังจากจบทริป มีอยู่สี่สิบบาท แต่อร่อยนะครับที่นี่ The food was delicious I confirm อร่อยมาก สำหรับข้าวหน้าไก่มันจะออกจืดๆสำหรับ คนป่วยหรือใครที่ทานเผ็ดไม่ได้ชอบรสชาติแบบ นิ่มๆข้าวหน้าไก่เนี่ยห้าแยกสุดยอด อะไรนะห้าแยกพลับพลาชัย สำหรับส้มตำสุดยอด ปลาร้าใช้ได้ ไม่โด่ง ไม่โด่งแบบบ้านผม ไม่ไม่มีกลิ่นเหม็นว่างั้นเถอะเขาทำดีอะ แต่ขันไทยบ้านผมก็เล่าๆจังหน่อย แบบโด่งต่ำดังเลย แต่ดีครับดี อันนี้ผมให้ส้มตำเต็มสิบเลย อันนี้ก็เก้า อันนี้สามสิบห้าบาท อันนี้ร้อยหนึ่งจานนี้นะหนึ่งร้อยบาท This is uh one dollar and how uh this is three dollar. Chicken with rice three dollar ส้มตำ one dollar ก็ลองมาเลือกทานกันดูนะสำหรับเพื่อนผมมันกินผัดซีอิ๊วเป็นไงสุอันนี้กับอันนี้ยังแซ่บกัน
เจอ
อ่ะ
เจอจังหน่อย
อันนี้จืดแสดงว่า ส้มตำครับ ร้านนี้นะ ให้ดูกันจ่าๆเลย เตี๋ยวกับตำนี่นะ อยู่ที่ Bangkok Cafeteria บ้าเนา Bangkok Hospital Cafeteria ก็มีหลายร้านให้เลือกครับ ดูได้ แต่ที่ผมกินเพื่อนผมกินร้านนู้นร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ อร่อยทุกร้านแหละ พูดกันตรงๆว่าอร่อยทุกร้าน แต่คือร้านที่อร่อยที่สุดมีร้านเดียวก็คือเตี๋ยวกับตำผมกินร้านนี้ข้าวหน้าไก่ห้าแยกเลาะงาทิน ส่วนมีอาหารเวียดนามก็มีเวียด Cuisine This that is a Vietnamese restaurant ก็ว่าจะไปซื้อส้มตำอีกถ้วยหนึ่งครับ แต่สองคนรวมกันเนี่ย ผมจะไปส่งเพื่อนที่ชินาเขต มันจะไม่มีแท็กซี่อาจจะเป็นแค่ได้แค่ครึ่งทางนะ ถ้าไปซื้ออีกถ้วยหนึ่งก็เก็บ
ยังเอา
เอ่อเก็บตังค์ไว้ขึ้นแท็กซี่ดีกว่าสำหรับวันนี้เรามาอยู่ที่นี่กันได้ยังไง ก็ขอบอกตามตรงว่ามาเยี่ยมคุณแม่ คุณแม่ผมไม่สบาย ก็ด้วยอายุเยอะแล้วครับ ก็เข้า admit ที่นี่นอนประมาณวันสองวันนี่แหละ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาให้ดูบรรยากาศของโรงพยาบาลกรุงเทพนะ food court อร่อย เป็นห้องแอร์ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งก็ฝากไว้แค่นั้นแล้วกันครับ Thanks for watching from Bangkok Hospital, Thailand.